เธอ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 
เรียกฉันเหรอ
ใช่ เธอเรียนอะไรหรอ
เรียนนิเทศ
เราก็นิเทศเหมือนกัน เราชื่อเบลล่านะ
ฉันชื่อจัสมิน
เราเป็นเพื่อนกันนะ
อืมได้
เครื่องสำอางของเธออะคงจะแพงน่าดูเลยเนาะ เธอดูของฉันสิ
แน่นอนของฉันระดับแบรนด์เนมในห้างเลยนะของเธออะไรอะแป้งเด็กแคร์ห่วยแตก เดี๋ยวไว้วันหลังฉันพาเธอไปซื้อนะ
จริงๆนะ
โอ้จริง
นักศึกษาทำความเคารพ
ๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักศึกษาค่ะวันนี้ก็เปิดเทอมวันแรกนะอ่าใครพบปะเพื่อนพูดคุยกับเพื่อนในห้องบ้างหรือยังคะ
ยังค่ะ
อืม ค่ะก็ก็วันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาสอนรู้หรือเปล่าว่าอาจารย์สอนวิชาอะไร
ไม่ทราบค่ะ
ค่ะก็นะคะอาจารย์สอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะจะแนะนำตัวก่อนนะ อาจารย์ชื่ออาจารย์มายารัศมีนามสกุลปารักกวงศ์ณอยุธยานะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ในห้องเราอ่ะก็มีสมาชิกเข้ามาใหม่สองท่านนะคะ ก็มีเด็กใหม่ค่ะ ก็อาจารย์อยากให้เด็กใหม่นะคะ แนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จัก
ค่ะหนูชื่อเบลล่า
ค่ะชื่อจัสมิน
ค่ะนักศึกษาวันนี้อาจารย์ก็จะสั่งงานในห้องเรียนเลยนะคะ เพื่อที่ว่านักศึกษาจะได้จับกลุ่มกันแล้วก็ไปทำนะคะ อาจารย์จะนักศึกษาจับกลุ่มกลุ่มละสี่คนค่ะ แล้วก็อาจารย์ก็จะสั่งงานเกี่ยวกับเรื่องภาวะโลกร้อนนะคะ การรณรงค์แล้วก็ให้ไปเขียนบรรยายเป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วก็อาจารย์จะจดบนกระดานให้นักศึกษาก็จดหัวข้อได้เลยนะคะ ค่ะนักศึกษาจับกลุ่มสี่คนแล้วก็ไปหาข้อมูลแล้วก็ให้เขียนเป็นภาษาอังกฤษมาเป็นเรียงความนะคะนักศึกษาต้องช่วยกันทำงานนะไม่ใช่ว่าเกี่ยงกันไม่ใช่ไม่ช่วยเพื่อนสองคนข้างหน้าช่วยฟังอาจารย์ด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเล่นอย่างเดียวค่ะแล้วก็ถ้าจับกลุ่มเสร็จช่วยเขียนรายชื่อก็ส่งให้อาจารย์ในห้องด้วยนะตอนนี้ค่ะอาจารย์อาจารย์จะเอาตอนนี้เลยค่ะ
จัสมิน เบลล่า เรามาวางแผนการทำงานกันเถอะ
ไม่ฉันไม่ทำฉันจ้างพวกเธอทำ
ได้ไงอ่ะเธอ ได้สิสำหรับพวกฉัน
ไปเบลล่าเราไปช้อปปิ้ง
ปะ
นักศึกษาทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะนักศึกษาก็วันนี้นะอาจารย์นัดส่งงานใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วใครเสร็จไปเลยบ้างกลุ่มไหนเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าค่ะเสร็จแล้วก็ดีนะคะว่าวันนี้เพราะว่าอาจารย์จะได้ให้คะแนนถูกค่ะแล้วเพื่อนในห้องเอ้ยเพื่อนในกลุ่มสมาชิกในกลุ่มทำกันทุกคนไหมคะ
ช่วยกันทุกคนค่ะอาจารย์
ค่ะก็ดีแล้วค่ะ
หนูก็ หนูก็ช่วยค่ะช่วยแปลภาษาค่ะอาจารย์แล้วเพื่อนกันในกลุ่มก็แบ่งหน้าที่กันดีนะคะ
ค่ะก็ดีแล้วค่ะนักศึกษาท่านก็อาจารย์ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็เอางานมาส่งอาจารย์นะคะมาตั้งบนโต๊ะค่ะแล้วก็วันนี้อาจารย์ก็ต้องปล่อยนักศึกษาเร็วหน่อยนะเพราะว่าอาจารย์ติดประชุมก็วันนี้อาจารย์ไม่ได้สอนอะไรค่ะแค่มาเก็บงานนักศึกษาอย่างเดียวค่ะแล้วก็นักศึกษาก็กลับไปอ่านหนังสือที่อาจารย์ให้ไปด้วยนะคะให้กลับไปอ่านว่ามีงานอะไรบ้างแล้วก็คำไหนที่นักศึกษาไม่เข้าใจก็สามารถถามอาจารย์ได้โดยตรงไม่ต้องอายไม่ต้องแบบเขินว่าอาจารย์จะดุหรือจะว่านะคะก็สามารถโทรมาถามก็ได้แต่ว่าอย่านอกเวลานะก็คำไหนที่ว่าอ่านยังไม่ค่อยไม่ค่อยคล่องหรือว่าหาคำศัพท์ไม่ได้ก็สามารถถามอาจารย์ได้นะคะงั้นคาบนี้อาจารย์ขอปล่อยก่อนนะค่ะบอกฉันได้เลยค่ะ
นักศึกษาทำความเคารพ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างเรียนเหนื่อยไหม
ก็งั้นงั้นแหละ
อ๋อถ้างั้นพี่ไปส่งที่บ้านนะ
อืม
นักศึกษาวันนี้ก็เป็นวันสอบสุดท้ายนะคะของปลายภาคนักศึกษาก็อยู่ปีสี่กันแล้วนะอาจารย์อยากให้นักศึกษาตั้งใจทำข้อสอบกันนะคะเพื่อที่ว่าจะได้เกรด A แล้วก็ได้เกรดดีๆนะคะอาจารย์จะแจกข้อสอบแล้วนะคะอาจารย์นักศึกษารู้ใช่ไหมว่าการทุจริตในข้อสอบมันเป็นยังไง ให้ผลกับตัวเองยังไงนะคะนักศึกษาไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามอาจารย์เลยนะอย่าถามเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะแบบตอบถูกหรือตอบผิดนะคะ ทำได้เลยค่ะใครได้ข้อสอบก็ทำได้เลยค่ะไม่ต้องลอกเพื่อนนะคะไม่ต้องชะโงกเหมือนยีราฟนะคะทำได้เลยค่ะ แล้วก็ใครเสร็จแล้วนะคะออกก่อนได้นะคะไม่ต้องรอเอาข้อสอบให้เพื่อนดูนะอาจารย์จับตาดูนะคะอย่าให้อาจารย์ต้องกางหัวกระดาษนะคะ จัสมิน ถามอาจารย์นะอย่าให้อาจารย์ต้องตักเตือนรอบที่สองนะคะ ถ้าทำไม่ได้ก็ถามอาจารย์นะคะอ่านตรงไหนไม่ออก จัสมิน
ค่ะอาจารย์
เธอทำอะไร
เปล่าค่ะ
ยกกระดาษออกยกกระดาษขึ้น นี่อะไร อาจารย์บอกแล้วใช่ไหมว่าให้เก็บ อาจารย์เตือนหลายรอบแล้วนะ แล้วนี่อะไร เธอทุจริตในการสอบนะจัสมิน อาจารย์ขอเก็บนะคะ แล้วสอบเสร็จเที่ยงนี้ไปเจออาจารย์ที่ห้องนะ เธอออกได้เลยค่ะ เชิญค่ะ อ่าจัสมิน เธอรู้ไหมสิ่งที่เธอทำวันนี้มันไม่ถูกนะเธอรู้ไหมว่าเธอทำอ่ะผลมันจะเป็นยังไง
ไม่ทราบค่ะ
เธอรู้ไหมว่าสิ่งที่เธอทำลงไปอ่ะเธอจะไม่จบพร้อมเพื่อนนะเธอทุจริตในการสอบ เธอจะช้ากว่าเพื่อน อาจารย์บอกเธอแล้วว่าอย่าทำอาจารย์เตือนเธอกี่รอบแล้ว แต่เธอก็ยังทำ เธอคิดว่าอาจารย์ไม่เห็นเหรอสิ่งที่เธอทำลงไปอ่ะ
อาจารย์กรอกตัวเลขเอาเองนะคะ
เธออย่าคิดนะว่าเงินอ่ะจะซื้อสำหรับทุกคนได้แต่อาจารย์อ่ะมันไม่ใช่เธอดูถูกอาจารย์มากเกินไปแล้ว เธอเอาเช็คเธอกลับไปได้เลยอาจารย์ไม่ต้องการ เธอก็เตรียมตัวไปเรียนกับรุ่นน้องได้เลยนะจัสมิน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมเป็นพ่อเอสมิน
ค่ะ ดิฉันเป็นอาจารย์สอนของจัสมินค่ะ
คุณจำว่าลูกผมได้ยังไง
ดิฉันทำตามกฎของมหาวิทยาลัยนะคะ เพราะว่าลูกของคุณทุจริตในการสอบค่ะ
คุณรู้ไหมว่าผมเป็นใครมาจากไหน
ดิฉันไม่ทราบค่ะว่าคุณใหญ่มาจากไหน แต่ลูกของคุณทุจริตในการสอบ ดิฉันก็ต้องทำตามกฎระเบียบค่ะ
ผมไม่ยอมยังไงลูกผมก็ต้องจบพร้อมเพื่อนให้ได้แต่เราจะได้เห็นดีกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ผมคงไม่ต้องบอกนะว่าท่านเรียนสอบอยู่กับใครนะอธิการ
ครับท่าน
ผมไม่ได้อยากให้ท่านช่วยไหนครับ
ครับ
อธิการน่าจะรู้นะว่าผมช่วยทางมหาลัยมาเยอะแล้ว
ครับผมทราบ
อธิการทำยังไงก็ได้ให้ลูกผมจบพร้อมเพื่อนคนอื่นได้ไหมครับ
ครับเดี๋ยวทางผมจะจัดการให้ครับ
ครับโอเคครับท่านอธิการ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่านี่สำนักพิมพ์ไทยรัฐหรือเปล่าคะ
ค่ะใช่ค่ะมีอะไรอะคะ
คือมีข่าวจะบอกค่ะ
ขออะไรคะบอกมาเลยค่ะ
ข่าวการซื้อใบปริญญา ถ้าเกิดว่าพี่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมให้พี่มาที่มหาลัยเซาเทิร์นนะคะ
ค่ะค่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านอธิการคะ คือทางเราสองคนเป็นนักข่าวของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ จะขอ สัมภาษณ์ท่านอธิการนะคะ
อ๋อได้ครับ
คือทางเราสองคนได้ข่าวว่ามีลูกหม่อมราชวงศ์มีการทุจริตข้อสอบ แล้วก็มีการจะซื้อใบปริญญาไม่ทราบว่าเป็นข่าวจริงไหมคะ
อ๋อเปล่าเลยครับมันแค่ข่าวลือครับ
อ๋อเป็นแค่ข่าวลือค่ะขอบคุณค่ะที่ให้ข้อมูลนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ยกูอยากรู้ว่าใครที่ให้ข่าวนี้วะ
เอออยากรู้เหมือนกัน ใครเป็นคนให้ข่าวนี่
เออ
พี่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  พวกพี่เป็นนักข่าวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
น้องพอจะรู้ไหมว่าใครทุจริตข้อสอบ
น้องรู้
เดี๋ยวน้องบอกเลยนะเดี๋ยวพี่เตรียมนะ อ่ะบอกเลยค่ะน้อง
มันจะมากไปแล้วนะ มองอะไร ฮัลโหล
ค่ะว่าไงคะ
ต้นหอมอยู่ไหนเอ่ย
อยู่บ้านค่ะ
ว่างเปล่า
ว่าไงคะ
ออกมาเจอที่ number seven ได้ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะรอตรงนี้นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้นอ้อข้าวหอมเราขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอก เราไม่เคยโกรธจัสมินเลย
ใช่ เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้อีกนะ
เรายังไม่เหลือใครแล้วจริงๆ
ไม่เป็นไรคนเราทำผิดกันได้
กลับมาเรากลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะ
จ้าจ้า
สวัสดีค่ะอาจารย์
ว่าไงจัสมิน
อาจารย์คะหนูขอโทษที่หนูเคยพูดอะไรไม่ดีและดูถูกอาจารย์ในวันนั้นค่ะ
อาจารย์ไม่เคยโกรธเธอเลยจัสมิน เธอก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์ อาจารย์ก็ยังรักเธอเหมือนเดิม แต่อาจารย์อยากให้เธอตั้งใจเรียนมากกว่านี้ และก็อย่าทุจริตในการสอบ เธอก็ได้ รู้แล้วว่ามันเป็นยังไง เธอต้องหยุดพักเรียนหนึ่งเทอม เธอก็ไม่จบพร้อมเพื่อน เธอเห็นผลมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อือฮึ เธอก็ต้องตั้งใจเรียนมากกว่าเดิมนะกับรุ่นน้อง โอเคค่ะงั้นเธอก็กลับไปอ่านหนังสือให้มากๆนะ พอสอบเธอจะได้ทำได้
ค่ะ
โอเค โชคดีนะจัสมิน
ค่ะ
ค่ะ